พี่น้อง สวัสดีครับ กินแซ่บแบบเบียร์มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมากิน ยำแซลมอนกุ้งสด พริก ร้อยเม็ดครับพี่น้องเบิ่งสีสันเลยครับพริกเขาปั้นละเอียดเลยมื้อนี้ แล้วก็สิมีผักเครื่องเคียงนะครับเนาะมีสลัดแหน่มีสลัด นะครับ สิมรสชาติน้ำยำพี่น้องนะโอ้ แซลมอนหวานหวานฉ่ำๆ อื้อหือ น้ำลายแตก อื้อหือ แซ่บ วันนี้อันสิมาต่อหัวข้อนะครับ หัวข้อ จากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง อืม เผ็ด ผักพริก พริกสดมีม่องซื้อแล้วครับ อืมแซ่บครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง คลิปที่แล้วเราพูดถึง ผมว่าที่ค้างไอ้คลิปที่แล้วค้าง ว่าอันรัสเซีย เมืองหลัง เมืองอะไรน่าอยู่นะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็ เตรียมตัวยังไงนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ของที่เราต้องเตรียมมากินครับพี่น้องว่าขาดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราจะว่าครับพี่น้อง กินก่อนครับ อืม แซลมอนฉ่ำๆครับ รสชาติ เปรี้ยว เค็มหวาน กลมกล่อมครับ แต่ว่าหวานบ่หลายนะ ยำยำตำตำเฮาบ่มักหวาน อืม สะระแหน่ กินง่ายครับพี่น้อง คลิปที่แล้วดื่มดื่มพวกภาษารัสเซีย คำว่า สาระแหน่ครับพี่น้อง <laughs> ลืมลืมหมดแต่ว่าเปิดได้ นะครับ คลิปนี้ที่มาบอกเลยว่า สาระแหน่ภาษารัสเซียก็เอิ้นว่า เมียตะ เมียตะนะครับ แซ่บ อืม รัสเซียพี่น้อง จะมีสอง สองเมืองที่ใหญ่นะครับ คือหนึ่ง เซนต์ปีเตอร์เบิร์กพี่น้อง เป็น เมืองหลวงจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่าพี่น้อง ที่น่าเที่ยวและก็สวยงาม แล้วก็ มอสโก มอสโกเป็นเมืองใหม่ครับ เป็นเมืองใหม่ กว้างใหญ่ ผู้คนขวักไขว่แล้วก็ส่วนมากหมอนวดซียูอันเมืองมอสโกหลายพี่น้อง เพราะมอสโกเป็นเมืองใหญ่ เมืองที่น่าอยู่ก็คือ ทุกเมืองของประเทศรัสเซียพี่น้อง น่าอยู่ทุกเมือง เพราะว่ามันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองสวยงามทุกเมืองครับ ยอมรับเลย อย่างเมืองที่ค่อยอยู่นี้เป็น เป็นเมืองโซชินะครับ อยู่ตอนใต้ของรัสเซีย เป็นเมืองอุ่นพี่น้องเป็นเมืองอุ่น และเป็นเมืองท่องเที่ยวลำดับต้นๆของประเทศเลยพี่น้อง ช่วงหน้าร้อน คน หลายๆเมือง จะมาแวะมาเที่ยวเมืองโซชิเพราะว่า มันมีทะเล มีอาบแดดคือภูเก็ตบ้านเราครับ งามเมืองเนี้ย เผ็ด คนที่จะเดินทางมาประเทศรัสเซียครับ ช่วงหน้าหนาวคาดบ่ได้เลยเว้ย เสื้อโค้ทกันหนาวพี่น้องหนาๆถุงมือหมวก ห้ามคาดเด็ดขาดครับ ไม่มีไม่ได้คือเสื้อโค้ท ถุงมือแล้วก็หมวกช่วงหน้าหนาวครับ ใช้เวลาเดินทางจาก กรุงเทพ มอสโก ประมาณสิบชั่วโมงครับนั่งเครื่องมา ส่วนมากก็สิมาต่อเครื่องมอสโกครับ ไปสู่อีกเมืองย่อยๆของ รัสเซีย บางเมืองก็ ต่อรถไฟ บางเมืองก็ นั่งเรือครับ อย่างเมืองโซชิเนี่ยที่ที่ค่อยอยู่เนี่ย ต่อเครื่องมาจากมอสโกสองชั่วโมงครับ คันมักคลิปเฮานะครับคันว่ามักคลิปเฮา คันมักแบบว่ามี ความรู้หรือว่า ชอบคลิปเราครับชอบก็กดใช่ เออมักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามเลยนะครับนะ แล้วก็ สำหรับคนที่เดินทาง มาทำงานประเทศรัสเซียนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ พริกแห้ง พริกป่น ปลาร้า ผงชูรสรสดี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อบแห้งพี่น้องเสียบไม้ให้พร้อม มะขามเปียก คันไผ่เอาโคกกับซากมาได้ก็เอามาได้ครับเด้อโคกสาก ใครกินข้าวเหนียวก็ เอา มานึ่งนึ่งข้าวหมา เพราะว่าข้าวเหนียว บางเมืองมีแล้วก็ สามารถสั่งออนไลน์ได้ครับ สลัดสีนี้ ออก ขมหน่อยนึงพี่น้อง สำหรับ คนที่ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ ไปติดตามแฟนเพจแล้วก็ทักข้อความมาหานะครับนะแฟนเพจของเรามี ชื่อช่องแฟนเพจ Facebook ว่าริโอกาพาแซบครับ มีอย่างกระทักมาเลยนะครับนะ สอบถามข้อมูล การเตรียมตัว หรือสิ่งของจำเป็นที่ต้องนำมารัสเซีย หรือ อยากทำงาน รัสเซีย ต้องทำยังไง ข้อความมาถามนะครับ เผ็ด อืมจะ กินเบิดแล้วมันนะครับแซ่บๆเหมือนกันตอนสุดท้าย <laughs> อืมแซ่บมาก เผ็ดมาก <laughs> นัว แซ่บหลายอย่างนะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับแต่อันที่ บางคน ที่บอกว่าจากล้อภาษาอย่าง นะครับฟังบ่ใครออก แต่ว่าเฮาก็สิ เว้าภาษาไทยเลยเนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองในการให้คลิปต่อๆไป และตลอดไปครับ เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเด้อ คันมัก หรือชื่นชอบในการเฮ็ดคลิปของเราว่ามีประโยชน์หรือ มีแนวทางที่ดีต่อ คน ทั่วไปที่เขาต้องการรู้นะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของกินแซ่บแบบเบียร์ครับมื้อนี้ก็ ก่อนจะไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงนะครับทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองโชคลาภแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ